เสียงลงดู <laughs> ดู กินน้ำ <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหมครับบาหลง บาหลงอร่อยไหม แม่น้ำอากงเลยค่ะ <laughs> เขามากินในแก้ว เขามากินในแก้ว พ่อเพิ่งเอาน้ำมาใส่ให้ บางหนึ่งอัน ลิ้นเพิ่นเลียบ่ได้ เพิ่นเอามือจกขึ้นมาเลีย <laughs> อันนี้ผมกินได้แล้วครับ พอน้ำมาเติมให้ มึงแม่เพิ่นจะกินจักนาที ตะกี้ก็เล่นอันเนี้ยของอากง ดื้อไม่เข้าเรื่องเลย กินน้ำ กินเก่งเก่ง กินเก่งมากๆ เลยค่ะ ลูกหลง ลูกหลง เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ ตอนนี้โตกว่าพี่ๆ แล้วค่ะ น้องหลง แซ่บหลายนะน้ำในแก้ว เขาชอบไปกินน้ำอากง ก็เลยเอาใส่แก้วมาไว้ให้ข้างๆ อีกใบหนึ่งค่ะ จะถ่ายดูว่าน้องจะกินน้ำกี่นาทีนะคะ อิ่มแล้วเหรอครับเราหลง หลงครับ กินไป2 นาทีเกือบ2 นาที57 เนี่ย50 กว่านาทีค่ะ โอ้แมวนี่กินน้ำนานมากเลยค่ะ กินแล้วก็ลิ้น กินแล้วก็หันหลังใส่เนาะ
หัวเพิ่นถ่ายรูปเนาะ
ฮะ
หัวเพิ่นถ่ายรูปเออ
อาเอ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะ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  ที่มัดผมแม่ดิ ที่มัดผมแม่คุณ <laughs> ถ้าเพิ่นเอามือเกี่ยวของขึ้นไปแต่ยังว่ายังหัวนะ ให้มัดผมแม่เป็นของเล่น ได้เปิดไฟ อิ่มแล้วเหรอครับ นะ ตัวใหญ่มากๆเลยน้องหลง สวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับ